สนับสนุนโดย แคลิเทค เสน่ห์รถ เสน่ห์คุณ ผลิตภัณฑ์บำรุงและดูแลรักษารถยนต์ ครบวงจร
นะครับ
เรื่องราวเป็นมายังไง
คือว่าแม่ผมนะครับไปซื้อที่แถวจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษณ์นะครับ
อืม
เพื่อที่จะทำการปลูกสวนนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องปลูกกระท่อมไว้เพื่อดูแลสวน
ครับ
ก็จะเป็นกระท่อมกลางสวนแล้วทีนี้สวนผมเนี่ยไม่มีเพื่อนบ้านครับ
อืม
แล้วพอมองไปข้างนอกก็จะเห็นแค่ เป็นภูเขา ภูใหญ่ๆ แล้วก็จะมีเป็นป่าเข้าไปข้างในอีกครับแต่ว่ามันมาผมทางออกทำเป็นสวนมะละกอเนี่ย
ครับ
เป็นไร่เป็นไร่หลายไร่เลยครับ
อืม อืมอืมครับ
ครับทีนี้คุณแม่ผมพาผมและน้องผมมีสองคน ไปเยี่ยมยายที่โน่นเพราะยายเป็นคนดูแลสวน
ครับ
ครับผมก็ เดินทางไปถึงนู่นก็ เย็นๆพอดีครับก็คืนแรกผมก็นอนกระท่อมคือว่ากระท่อมเนี่ยมันจะยกสูงขึ้นมานะครับข้างล่างจะทำเป็นครัว ครับผม
อือหือ
แล้วก็จะกระท่อมเนี่ยมันจะไม่คือทำเหมือนกับว่าไม่ปิด เหมือนประตูเนี่ยสามารถเวลานอนเนี่ยสามารถที่จะมองลอดออกจากช่องประตูเนี่ยเห็นข้างนอกได้เลยครับ
มันเหมือนพวกกระเตงอะไรพวกนี้มาเป็นกระท่อมปลายนากระท่อมที่เราดูไว้ดูแลสวนอะไรแบบนั้นหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นกระท่อมแบบที่อยู่อาศัยเลย
ใช่ครับมันจะ ที่อยู่อาศัยเลยครับที่อยู่อาศัยมันจะมีครัวข้างล่างด้วยแต่มันจะใหญ่หน่อยครับประมาณนั้นนะครับ
อาอืมๆๆครับผม
ครับเวลานอนผมก็จะกางมุ้งข้างในในกระท่อมแล้วก็จะเปิดประตูให้ลมมันโกรกเพื่อให้ความมันเย็นมันเข้ามาเพราะมันกันดารมากกว่านะครับช่วงตอนเด็กผม
ครับ อือฮึ
ครับผม
อ๋อ
แล้วมีครับผม
ครับ
แล้วมีอยู่คืนหนึ่งคืนนึงนะครับผมก็นอนกับแม่ผมกับผมแล้วก็น้องผมนอนกันสี่คนข้างบนกระท่อมส่วนยายผมมาข้างล่างตรงที่ทำครัวนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ตื่นขึ้นมาอยู่คนเดียวว่ามันร้อนมากผมนอนไม่หลับ
อืม
ผมเดินสะลือขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนแล้วครับประมาณละ
ครับ
ผมตอนแรกผมได้ยินเสียงหมาหอนก่อนคือหมาชาวบ้านเขาไกลๆแต่มาหอนมาแบบพีเจแบบเสียงดังมากระหึ่มมาเป็น โดมิโนมาเลยครับปุ๊บผมก็โอ้ย ผมก็มีความเป็นเด็กก็โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อา
แล้วผมก็พยายามที่จะหลับแต่ว่าผมมันหลับไม่ลงแล้วผมก็ได้ยินเสียงนะครับ
เสียงอะไรครับ
เป็นเสียงมาจากที่ไกลนะครับเหมือนคนหิวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมทำเสียงให้ฟังนะครับพี่เจ
ครับ
ครับเขาพูดเขาร้องเนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับคือร้องตลอดคือร้องมาตั้งแต่ไกลเลยนะครับ
อะฮะ
แล้วเขาก็เดินเขย่งคือเขาเดินแบบเขย่งซ้ายเขย่งขวาเข้ามาแล้วมือกลางออกสองข้างครับเขย่งซ้ายเขย่งขวาเข้ามาแล้วพอเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆคือสิ่งที่ผมเห็นผมตกใจมากคือไม่เห็นหน้าคนนั้นแล้วผมเห็นผ้าสีขาวๆครับ
เฮ้ย
พัน <laughs> ผมเห็นผ้าสีขาวครับพัน คนคนนี้ไว้รอบตัวเลยครับคือมองไม่เห็นอะไรคือผมก็ไม่มีครับ
ครับ
ครับผมก็เลย ตอนนั้นผม ตกใจมากคือและผมก็เป็นคนที่ชอบดูหนังผีด้วยตอนเด็กแล้วผมจำได้ว่า ถ้าเรากั้นหายใจ
อา
ผีมันจะหายไป <laughs> ด้วยความเป็นเด็กอะครับ
อาๆๆเออตอนนั้นน่าจะเป็นผีกองกอย
เออนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อาๆๆๆ
ครับผมก็เลยใช้วิธีนั้นดู ก็เลยกั้นหายใจไป มันไม่หายไปพี่เจคุณเจครับ
อา
คือมันอยู่นานมากผมจนผมแบบโอ้ไม่ไหวละคือเหงื่อตัวก็ไหลแล้วก็ คือกั้นหายใจคือไม่ไหวแล้วครับ
อือฮึ
ผมก็เลยต้องใช้วิธี ผมก็เลยใช้วิธีอ๋องั้นโอเคเราหายใจเบาๆก็ได้อาจจะไม่ได้ยินเลย <laughs> ความเราเป็นเด็กครับผมกลัวมาก
ครับ อาๆๆ
แล้วทีนี้ผมก็หายใจเบาๆเบาๆเขาก็ยังไม่หายไป
ครับ
แล้วเขาก็เดินเข้ามาใกล้กระท่อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วหยุดตรงหน้ากระท่อมครับ พอหยุดหน้ากระท่อมแล้วอะ
อา อะฮะ
แล้วเขาหยุด แต่เขาไม่ขึ้นมาครับ
อาๆเขาหยุดอยู่หน้ากระท่อมเลยเหรออันนี้คือเขาขึ้นมาข้างบนหรือยัง
ใช่ครับผมก็งงว่าเอ๊ะ ใช่ครับ ไม่ขึ้นครับเขาไม่ขึ้นมาเลยครับเขาหยุดหน้ากระท่อมแต่เขาไม่ยอมขึ้นมา
อะฮะ
ผมกลัวมากผมไม่กล้าปลุกแม่กับปลุกน้องเพราะผมกลัวมากตอนนั้น
อา
คือผมเหงื่อแตกไปหมดเลยตอนนั้นผมว่าผมตายแน่ผมโดนกินตับกินไส้ผมคบคิดไปเรื่อยๆเปื่อยอะตอนนั้นน่ะ
อือๆๆๆ
<laughs> คือผมเป็นเด็กแล้วก็ทีนี้ เขาไม่ไปไหนเลยครับยืนอยู่สักพักหนึ่งหน้ากระท่อม ไม่ไปไหนเลย แล้ว สักครู่หนึ่งเขาก็เดินวนกระท่อมประมาณ 4-5 รอบเลยครับ
ครับ
วนไปก็วนมาวนไปแล้วก็วนมาแต่เขาไม่ขึ้นมา
อืม
จนกระทั่งผมได้ยินเสียงไก่ขัน เขาถึงเดินจากออกไปประมาณนั้นแล้วผมก็ตื่นขึ้นมา
พอเขารู้สึกว่าเป็นตอนเช้าปุ๊บเขาก็เหมือนเริ่มถอยออกไป
ใช่ครับใช่ครับ
อะฮะ
แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา
ครับ
ผมก็เลย เกินถามยายเลยว่ายายเมื่อคืนเห็นอะไรหรือเปล่า
อืม
เห็นอะไรไหมได้ยินเสียงอะไรไหม
ครับ
ยายผมตอบแค่ว่าไม่มีอะไรหรอก
อืม
เห็นจริงๆยาย อะไรอย่าโกงผมก็พยายามจะเค้นยายครับยายครับผมเห็นจริงยายครับ ยายก็บอกว่าแกแค่พูดว่าไม่มีหรอก เป็นแค่ผีป่าผีเขาหรือเปล่าอะไรครับเขาพูดแค่นี้ขึ้นมาครับ
อืมๆ ครับ
ครับผมนี่จะเป็นเรื่องแรกเรื่องที่ผมเจอครั้งแรกในชีวิตนะครับ
อะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้เจออะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าหมายถึงว่า
โอ้
ลักษณะแบบเดิมอะลักษณะแบบเดิมอะหลังจากวันนั้นที่เจออะ
วันนั้นเจอหลังจากผมนอนวันต่อมาเขาไม่เขาผมได้ยินแค่เสียงแต่เขาไม่มาแล้วครับได้ยินเขาเป็นเสียงไกลๆมาจากที่ไกลๆเลยครับเขาไม่มาแล้วครับ
เออแต่เสียงมันน่ากลัวนะเป็นผมผมหลอนนะตอนนั้นนอนอยู่กี่คนนะคุณเบส
ใช่ใช่ครับ ก็คือข้างบนเนี่ยมีแม่ผมมีน้องผมแล้วก็ผมก็ลงมาเป็นสี่คนข้างบนห้องบนกระท่อมนะครับแล้วยายผมนอนตรงที่ทำครัวข้างล่างครับ
อา นั่นแปลว่ายายน่าจะอยู่ใกล้ชิดสุดนะ
ใช่ครับ
เออหรือคุณยายหรือเปล่า
โอ้ยคงไม่ใช่หรอกครับ
คือคุณยายอาจจะตื่นมาแล้วแบบ หิวน้ำ <laughs> หรือเปล่า
ไม่แล้วครับไม่แล้วผมเห็นเลยครับว่าเป็นผ้าพันตัวรอบตัวและไม่มีหน้าเลยครับไม่เห็นหน้าเขาคือผีที่ผมเคยเห็นผีผมเห็นบ่อยมากเขาจะพยายามไม่เห็นหน้าว่าเขาเป็นใครครับ
เออเออเหมือนผีดวงวิญญาณที่คุมทั้งหัวถูกป่ะและผ้าขาวๆแล้วคุมแล้วมองไม่เห็นหน้าข้างในอย่างนั้นป่ะ คุณเบส
ไม่เห็นทั้งตัวทั้งหน้าเลยครับคือพันพันพันเหมือนมัมมี่เลยครับ
อ๋อพันหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพันทั้งตัวเลยครับ
เอ้ย
แล้วเหมือนคนแบบเหมือนกับคนพิการแล้วเขาโดนผ้าพันทั้งตัวอย่างนั้นเลยครับแล้วเขาโดนเขย่งเขย่งเขย่งมาครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
เออเออ ใครรู้ว่าเป็นผีอะไรนะลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะ เออ หรือมัมมี่อยู่ศรีสะเกษหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบครับครับอันนี้คือเรื่องแรกที่ผมเจอผมว่าผมก็เจอเรื่องหลอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนโตครับแล้วเรื่องหลอนขึ้นไปเรื่อยมันก็จะมีบัตรหลายเรื่องที่อาจจะเล่าใน
อ่าฮะ
part ต่อไปก็มีครับ